ว้าว ChatGPT ออกแอปบน Windows มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีใน Microsoft Store โอ้โห หลายคนใช้ผ่านเบราว์เซอร์อย่าง Edge อย่าง Chrome อย่าง Firefox อย่าง Brave แล้วก็ยังไม่มีฟีเจอร์คุยด้วยเสียงอ่า Voice Mode นะครับผม แต่ตอนนี้ผมเองก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเออไม่ได้จับคอมเลย ก็ได้ข่าวสารนะครับจากหลากหลายช่องทางทั้งเพจในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที แบไตเอิญนู่นนี่นั่นนะครับ รวมถึงคุณเอกลักษณ์ด้วยว่าเออเมื่อก่อนนี้มันไม่มี Voice Mode แต่ตอนนี้มีแล้ว แล้วก็ในข่าวสารต่างๆ ก็มีการแนะนำว่าสามารถใช้shortcut นะครับ Alternate ค้างไว้แล้ว Space เข้า ChatGPT ได้อย่างรวดเร็วด้วย ผมเองเอ่อติดตั้ง ChatGPT จาก Microsoft Store นะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆ ก็อาจจะเข้า Microsoft Store แล้วก็ติดตั้งตัว ChatGPT ให้เรียบร้อย แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Account ที่คุณลงชื่อเข้าใช้บนมือถือให้เรียบร้อยนะครับ หรือลงชื่อเข้าใช้ผ่านหน้าเว็บนะครับให้เรียบร้อย คราวนี้อ่ะอย่างเช่น ถ้าผมกด Start Menu
Start Win
แล้วผมพิมพ์ C H A T C C Charlie H Hotel A Alpha T Tango C H A T
H A Chat Chat G P T App Press right to switch T V
ก็จะเจอ ChatGPT แอปแบบเนี้ยครับผม คือเพื่อนๆ กด Enter เข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้คุณลงชื่อเข้าใช้ทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกันว่า เขาบอกกันว่าเราไม่ต้องไม่ต้องเข้าแบบนี้ เขามีคำสั่งลัดให้เข้าจากตรงไหนก็ได้บนเราอยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับเออลืมบอกไปสื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ ผู้พิการทางสายตานะครับผม ดังนั้นก็จะสาธิตด้วยตัวอ่านหน้าจอผมใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิปบนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง นะครับ โอเค เขาบอกให้กด Alternate ค้างไว้แล้ว Space ผมลองทั้งจอและ เอ็น วี ดี เอ ทำได้ครับ ลองกดนะครับ Alternate ค้างไว้แล้ว Space
Document Section Multi Line Edit
เนี่ยครับ เขาเปิดขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย
Chat G P T
แล้วก็จะอยู่ที่ช่องให้เราใส่prompt นะครับผม แต่โหมดนี้จะเป็นโหมดแบบรวดเร็ว จะไม่สามารถที่จะ voice อ่า voice <laughs> เขาเรียกว่าคุยโหมดคุยด้วยเสียงได้อ่าเราต้องแท็บมา
Send prompt button
เนี่ย send prompt button คือเราสามารถพิมพ์คุยแล้วก็กดในส่วนของคำสั่งต่างๆ ได้ตามปกติ ถ้าเราอยากที่จะ start voice chat ก็แท็บมา
Clickable New Chat button
อ่าแท็บมา
Clickable Open in main window button
Open อ่า in อ่า in main window ก็คือให้เป็นหน้าต่างปกติ space bar ไปตึ้ง
Chat main landmark section
อ่าผมตั้งเป็น auto form mode ไว้เขาดังป๊อกนะครับ ให้เราแท็บมาที่
Clickable Start Voice Mode button
เนี่ยแหละครับ ใช้ได้เหมือนบนมือถือเลยครับผม ปกติใช้บนเบราว์เซอร์มันจะใช้ตัว voice mode ไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วครับผมขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทุกแหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บเพจต่างๆ แบตไตเอ้ยคุณเอกลักษณ์เอ้ยผมเองตื่นเช้ามาวันนี้มาทำงานบริการหมอคอมอีกแป๊บหนึ่งเปิดบริการแล้ววันนี้ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
If เก้า o'clock and ยี่สิบห้า minutes.
อ่าสิบโมงตรงเปิดบริการหมอคอมถึงเที่ยงนะครับ ติดปัญหาเรื่องไอทีสำหรับเพื่อนผู้พิการทางสายตานะครับผมเพื่อนคนตาบอดหรือเพื่อนคนสายตาเลือนลาง โทรมาที่สายด่วนข่าวสารความรู้หมายเลข หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ กดเลยครับ ตุ๊ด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 กดโทรออก โทรติดปุ๊บกด เก้า และกด หนึ่ง นะครับ คุยกับบริการหมอคอมสอบปัญหาเรื่องไอสอบถามปัญหาเรื่องไอทีกันได้นะครับ โอเค อยู่ที่ปุ่ม
Start voice mode button four.
อ่าเริ่มในส่วนของการคุยด้วยเสียงหรือ Start Voice Mode Space Bar ไปตึ้ง มาไหมสวัสดีครับ พูดไทยได้ไหมบนคอมอ่ะ
สวัสดีค่ะ พูดไทยได้ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เดี๋ยวเราจะมีการแนะนำการทำกาแฟสกัดเย็นนะครับ
Main landmark section
ในวันพุธนี้อย่าลืมมากินกาแฟกับเรานะครับ ChatGPT ด้วยเนาะคุณมาด้วยเนาะ
ฟังดูน่าสนใจจังเลยค่ะ อย่าลืมจิบกาแฟสกัดเย็นเผื่อฉันสักแก้วด้วยนะคะ แต่เสียดายที่ฉัน
อืม นะเนี่ยครับ ผมยังมีมีในส่วนของตรงนี้เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับ เลยยังสามารถคุยได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมผมพอดีผมครบเดือนแล้วเนาะอ่ะโอเค ขอบคุณมากเลยครับ หยุดหยุดคุยตอนนี้เนาะ
Open profile menu menu
อ่า
ยิน
button collapse sub menu button
ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่าโอเค
Main landmark open profile menu
อ่ะปิดเลยนะครับอ่ะโอเค ผมปิดไปแล้ว เนาะ
Desk off sub off desktop
อ่ะนี่ผมใช้โปรแกรมอัดไว้ปกตินะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ Alternate Space นะครับ ผมก็จะใช้กด Start Menu
Start Windows
หรือปุ่ม Windows Logo Search Box ขึ้นมาพิมพ์ C H A T C Charlie H Hotel A Alpha T Thailand นะครับ C H A T
H Chat Chat G P T App
ก็จะเจอ ChatGPT App แบบนี้ Enter ปึ้ง
Chat G P T Chat G P T Document Menu button collapse
เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเราสามารถกดตัว Echo หรือผมของผมไม่เข้า Auto Form Mode นะ
Wrapping to top Clickable Section Multi-line Edit Tab
เนี่ย แล้วเราก็แท็บมาที่
Clickable Start Voice Mode Button
Start Voice Mode ได้เหมือนกัน คือถ้าเราเข้าผ่านตัวไอคอนหรืออะไรที่เราสร้างทางลัดไว้เป็น ChatGPT App ตามปกตินะครับ จะ Start Voice Mode ได้ทันที หรือเราจะใช้ Shift Tab กลับมา
Section Multi-line Edit Tab
สามารถพิมพ์พิมพ์อย่างเช่น
ไทยวงเล็บสวอไม้สดออีจอจาไม้ขนาจอจาจอจานจอทอา
สวัสดีจ้า อ่า อ่า แล้วก็แท็บไปที่
จ้า Send prompt button
Send prompt หรือส่ง prompt ได้เลย Space Bar ตึ้ง
Section Multi-line Edit Tab
อันนี้ก็จะใช้วิธีการพิมพ์ตามปกตินะครับ แต่ถ้าเราขออนุญาตปิดตรงนี้ไปนะครับ Alternate เอฟ สี่ ถ้าเราใช้คำสั่ง Alternate Space
Document Section Multi
เนี่ยครับ เปิด
Chat G P T
ChatGPT ขึ้นมาตรงนี้แท็บไปคุณต้องแท็บไปที่
Docu Clickable Open Clickable Close but Clickable Open in main window button
อ่า Open in main window ที่คุณถึงจะใช้ start voice chat ได้นะครับผมอ่าก็ start voice <laughs> เขาใช้ชื่อว่าอะไรเนี่ย space bar ใหม่ๆอ่า
Chat G P T Clickable Start Voice Mode button
start voice mode แหมผมเองตื่นเต้นนะครับผมคือผมเองชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มีคนบอกอะไรมาก็อยากผมเองนะครับชอบในส่วนของเวลาใครบอกอะไรใหม่ๆ ก็อยากจะลองตามไปด้วยก็เลยมาลองดูครับว่าเครื่องตัวเองทำได้ด้วยไหมอ่าเพื่อนๆก็ลองไป เรียนรู้กันดูวิธีการดาวน์โหลดโหลดยังไงนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้ไปก่อนท่านเน
Desktop is off.
ผมเเข้า Microsoft Store ผมกด Windows T ไปที่
B I S button.
ตัวตัว Taskbar นะครับผมสำหรับคนใช้ Windows สิบเนาะแล้วก็เลื่อนลูกศรซ้ายขวาหา
Microsoft Store button Micro
Microsoft Store นะครับ เพื่อนๆหา Microsoft Store ให้เจอกด Windows T แล้วเลื่อนลูกศรซ้ายขวาหา Microsoft Store ยกเว้นคุณไป unpin ออกนะ unpin ออกจาก Taskbar ก็จะไม่เจอก็ต้อง search หา Microsoft Store เอา Enter ปึ้ง เข้าไปปุ๊บ
Microsoft Store Microsoft Store Windows button Unknown.
เปิด Microsoft Store ขึ้นมาตรงนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ช่อง Edit อยู่แล้วให้พิมพ์คำว่า ChatGPT C H A T G P T เอาทำไมไม่ติดล่ะอ่ะเดี๋ยวนะครับ หรือว่าต้องแท็บมาทีหนึ่ง
Air Profile Search Groupings
โอ้ยเขาพิมพ์อะไรมาเนี่ยเมื่อกี้
Line
ขออภัยอ่ะ
C H เก้าสักเก้าเก้า T เก้า Suggestion
อ่ะ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้พิมพ์เป็นภาษาไทยมันก็เลยเออกลายเป็นสระแอโทเอ่ออะไรนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับอ่าเราก็ลบลบลบแล้วเปลี่ยนภาษาแล้วพิมพ์ C H A T G P T C Charlie H Hotel A Alpha T Tango G Golf P Papa T Tango แล้วก็เลื่อนลูกศรลง หา
Chat P T หนึ่ง off เก้า Chat P T สี่
อ่าเนี้ย
O สอง off Chat P T สี่ สาม off เก้า Black Friday D Chat G P T ห้า
อ่า
off เก้า
ผมผมหา ChatGPT App นะครับ พอเจอแล้ว Enter ตึ้ง
เก้า Suggestion O
แล้วก็แท็บมา
Productivity Productivity Rating colon สี่ Open button
แท็บมา แท็บมา เนี่ยครับ เราจะอยู่ตรงที
Page Productive Open A I Link
่ เนี่ย OpenAI
Library not select
อ่าเขาบอกว่า ChatGPT นี้ของ OpenAI นะครับ เราก็แท็บมาที่
Open Productivity Rating Open button.
install นะครับ ของผมเป็น Open ของคุณให้ install นะครับ ก็ install ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ Open ได้เลย เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วทำตามขั้นตอนนะครับ ลองไปใช้งานกันดู ใครที่ติดขัดอย่างไร แต่ว่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราไม่มีตัว Account เนี่ยมันจะโหลดได้ไหม อาจจะต้องมี Account ของบัญชีของ Microsoft ด้วยนะครับ หรือถ้าไม่มีโหลดได้ก็บอกกันด้วย โอเค วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม